เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับวันนี้เรามาอัปเดตกับกระแสของกล้องถ่ายรูปดิจิทัลกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้บ้านเราก็เป็นที่นิยมแล้วก็หลายๆคนก็ตามกระแสกล้องนี้กันอยู่โดยเฉพาะปีนี้ครับกระแสเรื่องของกล้องที่มีเซ็นเซอร์รับภาพขนาดใหญ่หรือว่า full frame นี่ค่อนข้างจะมาแรงทีเดียวหลายๆผู้ผลิตนะครับก็มีการผลิตออกมาแข่งขันกันค่อนข้างสูงแล้วก็ราคานะครับก็มีการปรับลดลงมาค่อนข้างมากทำให้ผู้ที่เริ่มใช้กล้องหรือว่าเริ่มใช้กล้องมาระยะหนึ่งแล้วสามารถที่จะเอื้อมถึงในราคาที่ไม่สูงเกินไปถึงหลักแสนนะครับวันนี้ครับมีกล้องจากค่ายค่ายหนึ่งที่ตอนนี้เปิดซีรีส์ออกมาใหม่เป็นกล้องย้อนยุคนะครับออกแบบแนวเรโทรหน่อยแต่ว่าก็มีความขลังแล้วก็มีประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าหลายๆคนถ้าเห็นนะครับทั้งตัวรูปลักษณ์ของกล้องเองรวมถึงภาพที่ถ่ายออกมาจากกล้องแล้วจะต้องหลงรักมันอย่างแน่นอนจะเป็นกล้องยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรแล้วก็มีอะไรพิเศษนั้นไปถามจากคนนี้เลยครับคุณกระเป๋านั่นเองครับสวัสดีครับคุณกระเป๋าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับวันนี้เจอคุณกระเป๋านะครับมาพร้อมกับกล้องถ่ายรูป
ครับ ถูกต้องครับ
จากค่ายดังค่ายหนึ่งแล้วตอนนี้มีการเปิดซีรีส์ของกล้องรุ่นใหม่ด้วยเฉลยเลยดีกว่าว่าเป็นกล้องยี่ห้ออะไรแล้วก็ซีรีส์ที่ว่านี่คือซีรีส์อะไรครับ
ค่ายดัง ถูกต้อง ใช่ ก็เป็นตัวนี้เลยครับให้ดูกันเลย
ครับ
Nikon DF ฮะ
นี่ Nikon นะครับ DF ชื่อแค่นี้แหละครับ
DF ครับ
DF นี่ย่อมาจากอะไรครับ
Digital Fusion
Digital Fusion โอ้โห
ใช่ ก็ดูถ้าเกิดจะเห็นการออกแบบของเขาเนี่ยแม้กระทั่งโลโก้
ฮะ ครับ
ที่มันไม่ใช่ Nikon แบบปกติ <laughs> จะเป็นโลโก้แบบสมัยยุค
ใช่ครับ
80 90 นู่น
เนี่ยนะฮะถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นชัดเจนขึ้นมาตรงนี้เลยดูก็รู้ว่ามีเอกลักษณ์ที่
ฮะ ใช่ฮะ
ย้อนยุคไปในสมัยกล้องฟิล์มเลยใช่ไหมฮะ
ยุคเลยเรโทร ใช่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นการเหมือนกับเอากล้องฟิล์มสมัยยุคปี
ครับ
80 ก็คือไอ้พวก
ฮะ
F Series F3 อะฮะที่เป็นกล้องโปรสมัยนั้น
อ๋อครับ
เป็นกล้องที่โด่งดังมาก F3 นี่
ฮะ ฮะ
เพราะว่า NASA เคยคัดเลือกให้กล้องตัวนี้ขึ้นไปถ่ายภาพอวกาศ
ฮะ อ๋อ
เป็นตัวแรก
ผมก็เลยคุ้นๆมาว่าถ้ามีกล้องในสมัยคุณพ่อสมัยคุณปู่เนี่ยนะฮะก็จะใช้กล้องรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่ครับจะเป็นลักษณะ
เป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะแท่งๆหน่อย
เหลี่ยมๆแล้วก็แข็งแรงใช่ตัวนี้ก็เหมือนกับการเอา
ครับ
กล้องรุ่นนั้น
ครับ
F series สมัยก่อนเนี่ยยุค
อืม
80 เนี่ย แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนปรับปรุงใหม่แล้วก็ข้างในก็เอาเซ็นเซอร์รับภาพของ
ครับ นะ
D4 มาใส่ D4 ซึ่งก็ถือว่าเป็น
โอ้โห
High End ของ DSLR ของ
ฮะฮะ
Nikon เขา
ก็ผนวกมาใส่ในตัวนี้
ใช่ครับ
จับผสมแล้วรูปร่างหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ
ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
นะฮะดู body ซะรอบตัวเลยนะฮะค่อนข้างหล่อทีเดียว
นะ body นี่ หล่อแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเพราะเป็นแมกนีเซียมอลลอย
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ทั้ง body แบบ 100%เลย
โอ้โห
แล้วก็มีซีลยางกันพวกสภาพอากาศข้างในทั้งหมดฮะไม่แม้กระทั่งเลย
ครับ กันชื้นกันเหงื่อนะละอองน้ำละอองฝน
ใช่ ด้าน ด้านล่างนี้ก็เห็นว่ามันเป็นคล้ายๆลักษณะของเป็นแบบเรียกอะไรวงแหวนอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นพลาสติกแบบ
ครับ อ๋อ
เลื่อนๆเหมือนทั่วไปอันนี้เป็นเหล็ก
ก๊อกแก๊ก
เป็นแบบอลูมิเนียมใช่แล้วเห็นว่าตรงนี้เป็นขอบยางอย่างเงี้ย
คือกันมาได้ระดับหนึ่ง ครับ
ครับ
ก็ซีลที่เรียกได้ว่ากันแต่ว่าอย่าเอาไปจุ่มน้ำนะ
หมดเลยฮะ ไม่ได้ครับ อันนี้มันกันแค่ฝุ่นแล้วก็ฝน
<laughs> อืม ครับ
สำหรับพวกขาลุยที่แบบ adventure
อืม ไปเดินในป่าฝนตกนิดๆหน่อยๆนี่ถ่ายได้
พวกนั้น ถ่ายได้ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเอาไปหลบฝนลุยได้
นะฮะ อา ครับผม
ครับผม
มาดู
อ่ะ
ดูด้านหน้าไปแล้วนี่เดี๋ยวด้านหลังนี่นะครับ
ครับด้านหลัง
ก็จะเห็นว่ามีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็
ใช่
มี เรียกว่า
ครับ เป็นวงล้อนะฮะ
ฮะ วงล้อที่ใช้หมุนนี่บิดเนี่ยดูจะเหมือนกล้องสมัยก่อนนะรูปลักษณ์แบบเดียวกันเลย
อลูมิเนียม ใช่ครับ ใช่
นะ มีปุ่มค่อนข้างเยอะ
เยอะ
นะครับแล้วก็ปุ่มชัตเตอร์เนี่ยฮะอยากให้ดู
ครับ ใช่ให้ดูมันจะมีเห็นให้สังเกตดูตรงกลางเนี่ยมันจะมีรูกลมๆลงไปน่ะ
ครับ ครับ
มันก็เอาไว้ใส่สายลั่นแบบสมัยก่อนนะฮะตอนนี้Nikon
อืม
ก็ทำออกมาเป็น accessory เสริมสำหรับตัวนี้ด้วยก็คือเข้ากันเลย
อืมครับ ก็ต่อสายออกมาแล้วก็กดชัตเตอร์นะ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนเข็มๆไว้กดอย่างเงี้ยฮะแต่สำหรับพวกที่อยากจะใช้
ครับ ครับ
ไอ้พวกตั้งหน่วงเวลาแบบดิจิตอลก็มีต่อตรงนี้ได้เหมือนเดิม
นี่โอ้พอร์ตดิจิตอลนี่ก็มาเพียบเลยนะฮะ
ค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยระหว่างข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าเห็นไหมฮะกับข้างหลังเนี่ยพอพลิกมาข้างหลังเสร็จเนี่ยรู้สึกความเป็นดิจิตอล
ครับ ฮะ ฮะ อืมใช่ๆๆแต่ข้างหน้านี่ดูอนาล็อก
ใช่ แต่พอมาอยู่ข้างหน้าปั๊บ อนาล็อกเนี่ยครับมันเป็นความหมายคำว่า
อ๋อ
DF Digital Fusion
อ๋อ นี่แหละครับคำว่าฟิวชันนะครับ
ก็คือการฟิวชั่นกัน ฮะ
แล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยคือจะมาพร้อมกับเลนส์ด้วย
ใช่ครับ ก็มันแยกเป็น 2 รุ่น คือรุ่นเฉพาะ
ครับ
body อย่างเดียวตาม
ครับ
step กล้องแพงๆนะฮะกลับมาพร้อมเลนส์
อืม ฮะ
เลนส์ kit ตัวนี้จะเป็นเลนส์ 50 f 1.8G ความจริงก็คือเลนส์ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่
อา อืม อืม
Nikon
ครับ
ขายอยู่ทั่วๆไปนั่นแหละที่มัน
ก็มีขายอยู่แล้ว
เป็นเลนส์แบบปกติของมันนี่แหละราคาไม่ถึงหมื่น
ครับ อา
ค่ะแต่ตัวนี้แค่มาปรับดีไซน์ใหม่ ก็เลยใส่เป็น
อืม
50 f 1.8G Special Edition
โอ้โฮ
ก็มีการปรับให้เข้ากัน
นี่คือปรับให้เข้าเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยอ๋อ
ใช่แต่ตัว body ของเลนส์เนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับไอ้นี่นิดหน่อยตรงนี้เป็นพลาสติกเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าอย่างอื่นนี่ดูวัสดุดีเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ
<laughs> ดีนะแต่เลนส์มันจะแบบว่าธรรมดานิดนึงแต่
กันลื่นได้เป็นอย่างดีที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าตัว
ฮะ
body จะใหญ่นะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่า ข้อดีของมันเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ได้ก็คือน้ำหนักค่อนข้างเบา
ใช่ครับน่า700กว่ากรัม
700กว่ากรัมเท่านั้นเอง
เท่านั้นเองไม่ถึงกิโล
นะฮะ คือผมตามความรู้สึกแล้วนะฮะที่เห็นกล้องด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องหนักแน่ๆแต่พอมาจับดูแล้วเบาเลยนะฮะ
<laughs> ฮะ ใช่ ปกติกล้องระดับแบบว่า high-end แบบพวก D4 D800 เนี่ยน้ำหนักมันจะสูงอยู่แล้ว
นะ
มันจะแบบหนักสะพายคอไปเดินเที่ยวก็คงจะไม่นานๆก็คงจะไม่ไหว
ใช่
ฮะ
แต่กล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะอย่างคุณที่คุณกระเป๋าคุยกับผมเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยเหมาะมากสำหรับการเดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพ candid ต่างๆนะ
ฮะ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีการนำเอาภาพที่ถ่ายจากเซเลบคนดังมาโปรโมทด้วยนะครับไม่ว่าจะไปสถานที่ไหน
ใช่ของอันนี้ของต่างประเทศเขาครับ
อืมนะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมสนใจเลยก็คือตัวเนี้ยที่น่าสนใจจริงก็คือตอนแกะกล้องแต่แกะกล่องออกมาเนี่ยฮะ
อ๋อครับมีอะไรมาให้มั่งครับถ้างั้น
คือมันไม่ได้มีอะไรแต่หมายถึงว่ามันจะมีกลิ่นอาย
อา ทำไม อ๋อ คือยังไงฮะ
คือมันจะมีการใส่กลิ่นของแบบหนังกับแบบพลาสติกสมัยก่อน
จริงเหรอ อ๋อเหรอฮะ
ใช่แต่ตอนนี้มันคงจะหมดไปแล้วล่ะ <laughs> ผ่านมาหลายมือแล้ว
คือเนื่องจากนี้เป็นกล้อง test นะที่ทาง Nikon ส่งมาให้เรา
ใช่
test นะครับแต่ก็ถ้าได้แกะกล่องมาด้วยมือของตัวเองนะ
แกะกล่องใหม่ๆเลยเนี่ย
ก็คงจะได้รู้สึกถึงกลิ่นอายของความเป็นเรโทรใช่ไหม
คือมันจะรู้สึกเลยใช่ คือคนที่เป็นคนใช้กล้องฟิล์มมาก่อนยุคสมัยยุค 80เนี่ยพอแกะปั๊บโอ้โห
อืม อืม ครับ
หวนรำลึกกันเลยทีเดียว
อบอวนเลยใช่ไหมครับอ๋อเป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> ฮะ ใช่แล้วมาดูกันหน่อยครับด้านปุ่มควบคุมข้างบนเนี่ยฮะ
อ่า ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีการแยกความจริงตรงนี้มันก็คือปุ่มความเร็วชัตเตอร์ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มชดเชยแสงปรับ
ครับ อ๋อ
ISO
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดการจะปรับรูรับแสงก็คือใช้ตรงนี้
ครับ
ส่วนนี้ปุ่มฟังก์ชัน2ส่วนนี้
อืม อ๋อซึ่งถ้าเป็นกล้องสมัยใหม่เนี่ยฟังก์ชันพวกนี้เราสามารถปรับได้อยู่แล้ว
ก็เป็นการฟิวชั่นกัน มัน อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วอาจจะ touch screen หรืออะไรก็แล้วแต่นี้ก็คือแยกออกมาแต่มีหลายคนถาม
อา ครับ
มีคนยังไม่เข้าใจบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราต่อไปเวลาถ่ายภาพเนี่ยต้องปรับนี้ตลอดเลยหรือเปล่า มันไม่จำเป็นฮะความจริงมันก็มีโหมดปกติเหมือนกล้องดิจิตอลเนี่ยแหละฮะใช่แต่โหมดมันจะไม่มันแค่มันจะตัดโหมด
อ๋อ ทำยังไงฮะ ให้เลือก
auto แบบ 100% ออกไป ก็จะเหลือเป็นแค่โหมดโปรแกรมโหมดปรับ
อืม ครับ
ความเร็วชัตเตอร์แล้วก็รูรับแสงแล้วก็โหมด
ครับ
manual
ครับก็จะมีตัวย่อแค่
แค่นั้นเอง
P S A แล้วก็
4โหมด
M เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งเป็นโหมด อย่างเช่นตั้งเป็นโหมด A อย่างเงี้ยเราแค่มีหน้าที่ปรับรูรับแสงอย่างเดียว
ครับ แค่นั้นเอง
ไอ้ความเร็วชัตเตอร์เดี๋ยวกล้องคำนวณให้เสร็จ
ก็ครับ
มันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอนาล็อกแบบ 100% ใช่มันมีแค่กลิ่นอายเท่านั้นเองครับผม
อืมครับ อ๋อครับโอ้โฮ
สามก็จะประมาณนี้
ก็เรียกได้ว่าผสมกลมกลืนออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ซึ่ง เท่าที่คุณกระเป๋าได้แลกสัมผัสดูแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ความรู้สึกแล้วก็กลิ่นอายของภาพที่ได้เนี่ยอยากให้คุณกระเป๋าอธิบายหน่อยว่ามันแนวไหนยังไง
ก็ในส่วนของจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดเป็นคำพูดเนี่ยมันก็ลักษณะของมันก็จะเหมือนพวกกล้องระดับ High End พวก D4 D800 D600 เงี้ย
อืม อ๋อ คือเทียบกับซีรีส์นั้น
ใช่ถ้าเกิดพูดถึงความเป็นดิจิตอลนะฮะมันก็โอเคระดับก็โอเคในส่วนนั้นอยู่แล้วแต่คราวนี้มันจะมีส่วนเสริมเข้ามาฮะอย่างเช่นเรื่องของตัว
ครับ ครับครับ อืม อืม
processor ภาพ ถึงแม้จะใช้เป็นตัวเดียวกันกับ
อ๋อ
D4 D800 อะไรเงี้ยที่เป็น XP3 นะฮะแต่มันเหมือนมีการปรับแต่งนิดหน่อยให้มันมี feeling แบบลักษณะของ film look ขึ้นมา
ครับ อา ครับๆ อืม เหรอครับคือกำลังจะถามเหมือนกันว่า
ใช่
มันเซ็นเซอร์เหมือนกันแล้วก็ไอ้ตัว processor บางทีก็ใช้ตัวเดียวกันเนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วมันไม่ได้ต่างมันต่างมากไหมจาก
ใช่มัน
ซีรีส์อื่นของ
ก็
Nikon เนี่ยครับ
ถ้าเรื่องความคมชัดเนี่ยมัน
อืม
perfect อยู่แล้วแล้วกล้องระดับสูงนะฮะแต่เรื่อง
อืม
feeling ที่แบบว่ามันขึ้นอยู่ที่คนชอบเลยฮะกล้องตัวนี้บางทีบางคนเขาพูดว่าเป็นแบบประมาณว่า
อ๋อ ครับๆ
เขาเรียกอะไรนะไม่รักก็เกลียดเลย
อ๋อ
พอคนชอบ feeling ลักษณะแบบนี้ก็คือจะรักมันเลยแต่คนไม่ชอบก็คือจะเกลียดไปหันไปใช้ดิจิตอลแบบ
เออๆๆ อืม อ๋อ ครับ
D800 เลยไปเลย
อืมคือพูดง่ายๆว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีเอกลักษณ์ของภาพ
นิดนึงมันจะมีแบบ ใช่มันจะมีกลิ่นอายแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งเราต้องใช้
อืม
ค่อนข้างใช้เวลาในการ ในการจับสัมผัสมันพอสมควรนะฮะเราถึงจะรู้สึกถึงตรงนั้นที่ว่ามันไม่เหมือนกับพวก
อ๋อ ครับ
D4 กับ D800 นะ
คือไม่ได้ออกมาตรงๆเหมือนกล้อง
มันมีการแยกออก
D4 D800 อย่างนั้นแต่ว่าอันนี้มีการนำมาปรับเปลี่ยนให้มันมีกลิ่นอายของมันออกมา
ใช่ ถูกต้องฮะเป็นเอกลักษณ์ใช่
เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นโดยเฉพาะ
ในขณะที่ทุกอย่างอ่ะมันก็คือตัวเดียวกับไอ้พวกระดับแบบเป็นแสนๆนั่นแหละ
อืม อืมนั่นสิ
มันยกออกมาไว้ในตัวนี้
อ๋อ อื
อ่า
มเอา
ก็เดี๋ยวเราต่อไปแล้วก็เรามาดูคุณภาพไฟล์กันบ้างนะฮะ
ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวมาดู
ว่ามันแบบ ได้ครับ
สเปคอะไรต่างๆดีกว่าคุณกระเป๋าอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
อ๋อ ก็
มันสเปคขนาดไหนแล้วก็มัน
อืม ครับผม
เรียกได้ว่าอยู่ในระดับไหนอ่ะ
สเปคหลักๆนะฮะถ้าพูดถึงสเปคก็คือมีความเป็นดิจิตอล
อืม
100%นั่นแหละก็
ก็คือดิจิตอล100%
ใช่ เซนเซอร์ก็เป็น FX ของ Nikon เขาใช่ไหมฮะ CMOS sensor full frame
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ความละเอียดภาพก็ 16 ล้าน
อืม
ใช่ไม่ถึงขนาด 36 ล้านเหมือน D800 เลย
ครับ
<laughs> อันนี้ 16 ล้าน แล้วก็โฟกัสมี 39 จุด
โอ้39จุดครับก็เหมือนกล้องสมัยใหม่
ใช่ แล้วก็ระบบ digital focus auto focus ต่างๆ ก็คือทำงานได้รวดเร็ว เหมือนกล้องของปีนี้ทั้งหมด
ครับ คือจับที่ชัตเตอร์ติ๊ดๆมาเลยอ่า
มาเลยไม่ต้องรอแบบฟูดฟีดอะไรไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีฟีดฟลาดเลยนะ
ฮะ ฮะ
ครับ อ๋อก็ถือว่าสเปคค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่อ๋อแล้วที่สำคัญตัวนี้ไม่ถ่ายวิดีโอไม่ได้
อืมฮะ ไม่มีวิดีโออืมอืม
ใช่ เพราะว่าคอนเซปต์ของกล้องตัวนี้คือ pure photography
อ
แบืบบริสุทธิ์จริงๆ
ม
คือเป็นต้องการ
ฮะฮะ
back to basic ไปถึง
ฮะ เออเออ
นะครับ
อันนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนเพราะว่ากล้องสมัยใหม่นี่ที่เป็นดิจิตอลทำมาเพื่อให้ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็หลายๆคนพูดถึงสเปคว่านำมาถ่ายเป็นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงไงนะฮะกล้องนี้ตัดออกไปเลย
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ แล้วผมมองว่าเรื่องนี้ด้วยแหละ เรื่องที่ต้องการที่มันจะต้องตัดเรื่องพวก วงแผงวงจรที่ถ่ายวิดีโออ่ะเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ขนาดกล้องด้วยบีไม่ต้องใส่ไมโครโฟนเข้าไป
อืม ฮะฮะ
ไม่ต้องฝัง
อ๋อใช่
ชิปอะไรบางตัวลงไป
ก็ทำออกมาได้เบาขนาดนี้
ใช่ครับผม
นะฮะ นี่ก็น่าสนใจมากทีเดียวเอาล่ะมาดูสิ่งที่คุณกระเป๋าได้ไปทดลอง
ฮะ ถูกต้องครับ
ถ่ายมาและคุณภาพของภาพนะครับที่ออกมาจากกล้อง
ฮะ
Nikon DF ตัวนี้นะครับว่าคุณภาพเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรมาดูภาพที่คุณกระเป๋าไปทดลองถ่ายมาเลยนะ
DF ครับ อ่ะ ภาพนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นภาพ landscape ทั่วๆไปนะฮะ
ครับ นี่คุณกระเป๋าไปถ่ายมาเหรอฮะเนี่ย
ใช่ฮะถ่ายมา
โอ้โหนะ
ฮะ
ผมนึกว่าภาพติดกล้องมานะฮะ
ใช่จริงแต่จริงภาพจริงๆแล้วมันก็จะเป็นลักษณะ
เมืองไทยเรามีภาพแบบนี้ด้วยเหรอครับคุณกระเป๋า
เนี่ยนี่คือภาพด้านซ้ายจะภาพด้านซ้ายจะเป็นภาพจริง
ฮะ ฮะฮะ
ภาพ raw สดๆดิบๆเลย
อ๋อรอไฟล์ครับ
ใช่ อันนี้จะมีการ process มานิดหน่อย
ครับ
ก็จะเห็นว่า
before and after นะฮะ
ถูกต้องฮะ
ฟ้าเป็นฟ้าไปหน่อยนะฮะฝั่งขวา
ใช่ฮะแต่เรื่องความคมชัดเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้ต่างกัน
อืม
ฮะคุณภาพไฟล์แล้วก็
นะจากการ process ไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นภาพที่แต่งหลังแต่งมาเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเรื่องของ
ครับ
feeling
ครับ
ของภาพเนี่ย
อืม
มันจะมีความแบบ คือมันพูดยากนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ภาพที่แบบว่ามันจะต่างจากพวกดิจิตอล100%อ่ะ
<laughs> อ่า ครับครับมันไม่ได้แข็งทื่อ
ฮะ ใช่ฮะยิ่งมาประกบกับเลนส์50เนี่ย ผมจะให้ดูภาพอย่างภาพ
ฮะ โอ้โหนี่นะฮะ
อันนี้ดีกว่า อันนี้เราจะเห็นเลย
โอ้โห
อันนี้คือแต่งแทบไม่ได้แต่งอะไรเลย
ครับครับอันนี้คือคุณกระเป๋าถ่ายมาเอง
ฮะ ถูกต้องครับ
นะ
นะฮะ
ถ่ายน้องแมวมาเนี่ยนะฮะแล้วเราลองซูมเข้าไปดูจะเห็นถึงความละเอียดที่กล้องเก็บได้นะฮะว่า
ถูกฮะ เดี๋ยวผมลองซูม เนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้มันทำได้ขนาดนี้นะ
ใช่ อันนี้ ISO 125 ก็คือ ISO 100ฮะ
ครับ ครับ
ก็จะประมาณนี้
ขนาดไฟล์ใหญ่ไหมฮะตัวนี้
ใช่ ขนาดไฟล์ก็โอ้โหพอจะ
ค่อนข้างจะพอสมควรทีเดียวนะฮะ
ฮะ ก็เกิด10กว่าเมกอะฮะ
อืม
ส่วนนี้ ISO ถ้าเกิดสูงๆแล้วระดับ 8,000
อื
ISO 8,000 เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้คือภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการลบ
ม
noise
ฮะฮะ before นี่ยังไม่มี
คือมาเป็นไฟล์ดิบมา
noise ยังมี noise เยอะอยู่ยังไม่ได้ลบ
ใช่ก็จะเห็นว่า noise มาพอสมควรเลย
อืม
ส่วนนี้ก็เป็นการแก้มาเรียบร้อยแล้ว
process ไปแล้ว
ซึ่งจะเห็นว่าจริงมันถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยไฟล์ RAW จริงและ ISO 8,000 กับกล้องระดับเนี้ยมันถือว่ามันน้อยลง
อืม อืม ฮะฮะ
จริงๆสมัยก่อน Nikon ก็เคยมีปัญหาเรื่อง noise ที่ยังสู้คู่แข่งอย่าง
อ๋อ
Canon ไม่ได้ <laughs> นี่ต้องพูดกันตรงๆเลยเพราะว่า Canon เขาค่อนข้างจะเหนือกว่าตั้งแต่ตอนช่วง
ฮะฮะ ครับครับ เขาโปรนะเรื่อง noise
6D ตอนนั้นนะฮะที่แบบว่า ISO กันเล่นกันเป็นแสนๆแล้วแบบน้อยน้อยมากให้ข้างเป็นไฟล์ดิบ
อืม ฮะ ฮะ ครับ
ตอนนี้ Nikon ก็พยายาม
เริ่มปรับแล้วนี่ก็ถือว่า ปรับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ
ใช่ ปรับขึ้นมาแล้วคุณจะเห็นว่ามันก็น้อยแล้วนะคือพอเรามาลบน้อยอีกแค่นิดเดียวอ่ะด้วยซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็คุณภาพไฟล์เนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่
อืม นะฮะ อืม อ่า เนียนเลยนะฮะ
เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็ยังพอดูภาพรวมแล้วมันก็ยังโอเค
คือเมื่อกี้นี้เรา ฮะ เมื่อกี้นี้เราซูมระดับสูงมากนะ
ฮะ ใช่ใช่ครับมันอยู่ระดับสูงมาก
คือภาพรวมใหญ่ทั้งภาพนี่คืออย่างนี้
ใช่พอเป็นภาพอย่างนี้เสร็จก็ใช้ได้อยู่ยังไปพิมพ์งานขนาดใหญ่ได้
นะฮะ อ่า อืม ก็ดูอารมณ์ความรู้สึกที่ออกมานะฮะสีฟ้าที่เป็นสีฟ้าหม่นๆนะฮะ
ถูกต้องครับ ใช่
แล้วก็สีของไฟที่ออกมาจากแสง
ใช่ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่ากล้องตัวเนี้ย
fluorescent เอง
ISO มันช่วง ISO มันอยู่ที่ต่ำสุดก็คือประมาณน่าจะ50 ISO 50
อ๋อฮะ
จนชิปได้ไปถึง 204,800 แต่ระดับ 200,000 นี่ก็คงไม่มีใครใช้
โอ้โห อ๋อ
<laughs> เพราะภาพมันก็จะเละพอสมควรครับ
<laughs> มันเยอะเกินไปนะ อ๋อครับ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเราก็พอจะเห็นตัวอย่างนะฮะของ
ได้
feeling ที่ได้จากภาพ
ครับ ถูกต้องครับ
ที่เห็นตรงนี้นะมันค่อนข้างจะสื่ออารมณ์ความรู้สึกออกมาได้
ฮะ ใช่
ตาม ลักษณะของภาพที่ออกมาอย่างนี้เป็นภาพถ่ายธรรมชาติกลางแจ้ง
ครับ ใช่แต่จะเห็นว่า
นะฮะ
feeling เนี่ยมันจะ
อืมอืม
ค่อนข้างจะแตกต่าง
ครับ
ตรงนี้มันมีส่วนประกอบก็คือเรื่องของ feeling ของการที่ Nikon ก็เซตมาในตัวกล้องด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของเลนส์
อืม ฮะ
50 ที่มันจะ
อืม
ให้มิติที่ค่อนข้างจะ มีเอกลักษณ์เฉพาะครับผม
ถ้าซื้อ body อย่างเดียวเนี่ยก็เปลี่ยนเลนส์ได้นะฮะตามชอบใจแต่ว่าถ้าซื้อพร้อมกับเลนส์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเลนส์
ถูกต้อง
fix มาที่50
50 f 1.8 G
นะ ก็ถ่ายภาพบุคคลถ่ายภาพทิวทัศน์เนี่ยได้
ใช่ แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็มีข้อเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเลนส์ที่สามารถใช้เลนส์ยุคเก่าได้หมด
อ๋อเหรอฮะ
ใช่เลนส์สมัย 80 นะฮะ
ตระกูลเก่าที่มีมาตั้งแต่ยุคก่อนใช้ได้เลย
ไม่มีใช่ที่สมัยก่อนที่ไม่มี CPU เป็นเลนส์แบบมือหมุนอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่ตัวนี้แล้ววัดแสงได้ไม่มีผิดเพี้ยนอะไร
อ่า อ่า ก็คือใช้เมาส์ตัวเดียวกันนี่แหละ
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วก็พวกอุปกรณ์
อืม
accessory เก่าๆอ่ะลองเอามาเสียบๆดูอาจจะใช้ได้บางตัวด้วย
อืม <laughs> เพราะตั้งใจออกแบบมาให้เรโทรอยู่แล้วนะฮะถามเรื่องความจุบ้างดีกว่าการเก็บไฟล์ภาพที่มีไฟล์ภาพขนาดสูงขนาดนี้ฮะมี memory ให้ไหมหรือว่ายังไงแถมมาให้เท่าไหร่อืม
<laughs> ถูกต้องครับ ฮะ อ๋อก็ปกติครับอันนี้ก็เป็น SD card ปกติใส่ได้ก็รองรับทุกมาตรฐานถึงจนถึงมาตรฐานแบบเร็วสุดตอนนี้
อืม อืมแล้วเทคโนโลยีใหม่ๆล่ะอย่าง
ฮะ
Wi-Fi อย่างอะไรพวกนี้มีไหมเอ่ย
ก็ Wi-Fi Nikon ให้ต้องเป็นอุปกรณ์เสริมไม่ได้ built in มา
อืม ครับ
ครับหาซื้อได้ใส่
ครับ
GPS อะไรอย่างนี้ได้ก็คือเสียบตรงช่อง
อืม
USB ตรงนี้
ครับแล้วพวกจอภาพนี่แหละครับการแสดงผล
ครับผม
คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันมีฟังก์ชันละเอียดละเอียดเหมือนกล้องดิจิตอลสมัยใหม่ไหมที่มีลูกเล่นเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงก็ได้ครับก็หลักๆแล้วมันก็เหมือนเลยครับเนี่ยกดเข้ามาก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นดิจิตอล
ครับ อ๋อก็เป็นสไตล์ Nikon นะ
ใช่แล้วก็มี process หลังกล้องมาให้ปกตินะฮะ
ครับ
retouch menu เนี่ย
มันให้ลูกเล่นมาเยอะไหมฮะ
ถูกต้องก็เยอะครับก็สามารถที่จะ
อืม
process raw file ถ้าเกิดเรามีการ์ด Wi-Fi หรือว่าต่อ Wi-Fi ก็
จากตรงนี้ได้เลย ครับ
process เสร็จแล้วส่งไปสมาร์ทโฟนเลยได้เลยนะฮะมี
ครับ อืม
filter effect อะไรมาให้ปรับแต่งแม้กระทั่งทำปรับพวกความบิดเบี้ยวของภาพความผิดเพี้ยนใช่
อ๋อ distort ฮะ
ก็ทำได้หมด
โอ้โหเอาล่ะทีนี้หลายคนคงอยากทราบแล้วล่ะว่าเป็นกล้องซีรีส์ใหม่ด้วยเปิดตัวมา
ครับ ครับ
เซ็นเซอร์ขนาดนี้นะ full frame แล้วก็ retro ด้วยปรับขนาดน้ำหนักทุกอย่าง
ครับผม
mix มาให้ใหม่แล้วก็มี
อืม
mood ของภาพที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ย
ถูกต้องครับอ่ะ
มันจะขายอยู่ในราคาระดับไหนอ่ะตอนนี้ให้คุณกระเป๋าแจ้งราคากับท่านผู้ชมดีกว่า
ก็ถ้าเป็นเฉพาะ body อย่างเดียวนะฮะก็จะอยู่
ครับเฉพาะ body อย่างเดียวไม่รวมตัวนี้นะไม่รวมเลนส์เท่าไหร่ฮะ
body ไม่มีเลนส์ฮะ 87,900 7,900
87,900 โอเคถ้าอยากได้เลนด้วยเลน50 ตัวนี้นะครับ
ครับผม
บวกกันแล้วทั้ง body ทั้งเลนเมื่อกี้
เลน
body นี่ 87,000 รวม
เพิ่มเลนส์อีกนิดนึงก็เป็น
เพิ่มเลนอีกนิดนึงเป็นเท่าไหร่
95,900
คือน้ำลายหนึ่งครั้ง 95,900 บาทนะครับ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่เล่นกล้องประเภทเนี้ยคือเขามีคือเขาจับกลุ่มแบบคนที่แบบว่าเป็นช่างภาพที่ค่าตัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นของเล่นคนรวยอีกส่วนหนึ่ง
คือเขาซื้อกันเป็นแสนเขาก็ซื้อมาแล้ว
เขาก็ซื้อแล้วเพราะว่าเขาทำเอาไปทำอาชีพของเขาอะได้เงินกลับมามากกว่านั้นไงฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แสนสองแสนนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาตัวนี้ไม่ถึงแสนด้วย
ใช่ ใช่ ไม่ถึงแสนด้วย
<laughs> ไม่ถึงแสนด้วยนะฮะกับการที่เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์แน่นอนว่าถือไปที่ไหนเนี่ยใครต้องชมว่าหล่อแน่นอน
อ่า เอกลักษณ์ครับ ใช่แล้วมันเหมาะมากกับการที่แบบพวกช่างภาพที่ต้องเป็นขาลุยเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยมันพกสะดวกกว่า
อืม อืม อื ม อ
ใช่ครับ
ืมครับเอาละครับถ้าคิดว่ากล้องนี้นะฮะมันสร้างมาเพื่อท่านนะครับแล้วมันก็เหมาะกับจริตของท่านเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ท่านเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพ ไปได้ทุกที่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงแบบไหนในป่าบนเขา
ทุกสภาพ
ลุยๆหน่อยๆ
street art อะไรได้หมด
street ก็ได้นะครับ
ใช่ฮะ
หรือว่าภาพที่ต้องการอารมณ์ความรู้สึกที่ถ่ายทอดแล้วก็สะท้อนความเป็นตัวตนของท่าน
ใช่ฮะ
ไปลองจับดูก่อนดีไหม
คือคุณก็ต้องคือคนใช้เองจะต้องแบบพยายามเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวกล้องมัน
อ๋อ เหรอฮะ
พอสมควร
เราไปดูก่อนนะ
แล้วมันจะรักเลย
ว่าจริตของเราตรงกับจริตของกล้องหรือเปล่านะฮะ
ใช่ใช่ตรงหรือเปล่า เพราะว่าในราคาแบบเนี้ยคุณไปซื้อพวก D 800 D อะไรพวกนั้นได้อีก D 600 800
อ๋อใช่ใช่มันก็น่าจะได้
<laughs> ใช่ซึ่งมันอเนกประสงค์กว่าตัวนี้
เออใช่นั่นน่ะสิก็ลองไปดูอยากให้ลองไปทดสอบดีกว่านะครับ
อ่า นะ ต้องไปดูก่อน ถูกต้องครับ
ไปที่ศูนย์ Nikon ก็ได้หรือว่าไปลองกล้องขอก็ลองถ่ายดูก็ได้ว่าเอ๊ะมันเหมาะกับเราไหมถ้าเป็นกล้องประมาณนี้แล้วก็น้ำหนักรับได้ไหมจะถือไปที่อื่นพกพาอย่างนี้สะดวกไหม
ถูกต้องครับผม ครับ อ่า ครับ
นะหรือเรามีอุปกรณ์อื่นที่เป็น Nikon เก่าๆอยู่แล้วเนี่ยจะนำมาเพิ่มเติมเนี่ยจะสะดวกไหมยังไงด้วยนะครับ
อืมใช่ครับใช่ใช่พูดถูกครับ
ก็ฝากกันไว้แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ Nikon เหมือนกันวันนี้ขอบคุณคุณกระเป๋าที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มาแนะนำกล้องดีๆให้เรารับทราบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
เผลอแป๊บเดียวนะครับถึงช่วงท้ายของรายการแล้วท่านผู้ชมสามารถกดไลค์ติดตามแฟนเพจของเราได้นะครับใน facebook.com/astv.digital2go รวมถึงติดตามเรื่องราวอัปเดตทางด้าน IT กันได้ตลอดครับในเว็บไซต์ manager.co.th/cyberbit วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมแจ็ครณชาติและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ